มาดูสิ มาดูลูกสาวมา ไปไหนอ่ะ ขึ้นบันไดได้ไงเนี่ย ฮะ นั่น ลงมาเดี๋ยวนี้ อันตราย ถ้าตกมาทำไงล่ะลูก มานี่เลย ลงมานี่ มานี่เลย เราอะขึ้นตลอดเลย โอ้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  มันอันตรายรู้ไหมคะ เราอะยังเด็กอยู่ ห้ามขึ้นบันได
ไข่โปรค่ะ
มา เอาอะไรตี โดนตีนะ ตีนะ ดาตีแล้วนะ ปิดเลย เก็บเหมือนเดิม ตู้เย็นห้ามเปิด เปลืองไฟ ห้ามเปิด รู้ไหม ปิด เออ ปิด ห้ามเปิด ไปทำไม ปิด เปลืองไฟ ห้ามเปิด โอ้โห ปิดแรงรุนแรงด้วยนะ ครับ สลามอะลัยกุมครับ <laughs> ครับ อยู่ในบ้านนะครับ ก็ วันนี้ ครับ สลามอะลัยกุมครับ บังยูซุฟครับ อันนี้ก็ฟาริดาลูกสาว อยู่ในบ้านนะครับ ก็วันนี้วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ กับการป้องกันลูกนะครับ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายต่างๆ ยิ้มหน่อยลูก ผมเข้าจมูกป๋า ก็วิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาบอกถึงความซนของฟาริดา ใช่ไหมลูก หนูซนไหม โอ้ย ปล่อยป๋าไว้โตให้โต ปล่อยป๋าให้โตลูก อย่า ว่าไงลูก ก็เราจะต้องมาทำทุกวิถีทางนะ เพื่อที่จะป้องกันเขาไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆ แรกที่เด็กทุกคนต้องขึ้นนะครับ คือบันได ลูกสาวผมก็ขึ้นไปยันสุดเลยข้างบน แล้วก็ผมก็ต้องเอาคอกครับที่ซื้อมากั้นลูกสาว พอเวลาลูกโตแล้วคอกก็เล็กไปก็เอามาใช้หนวดกุ้งรัด ทำเป็นประตู แล้วก็มีกลอนล็อก กลอนก็ไม้แขวนเสื้อเก่าๆทำเนี่ย ดึงออกมาเปิดได้ พอนั้นก็ปิด ล็อก คราวนี้ลูกสาวก็ขึ้นไม่ได้ละ ขึ้นไม่ได้ก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายครับ แล้วก็ตามช่องนี้ ตามช่องนี้ก็ฟาริดาก็จะชอบมุดเอาตัวลอดช่องไป ก็ทำการปิดเรียบร้อยหมดทุกอย่าง นี่แล้วก็เลเวลแรกก็เอาขวดน้ำมาวาง ฟาริดาก็ปีนขึ้น ปีนขึ้น แล้วก็มาปีนที่โต๊ะกลม ปีนตรงนี้แล้วก็ยืนเฮ่ ก็ถ้าตกลงมาก็อุบัติเหตุแน่นอน อันตรายแน่นอน ก็เลยเอาตัวคอกครับเนี่ยมารัดหนวดกุ้งกับเสา คราวนี้ก็แน่นหนา ขึ้นไม่ได้ เราก็ต้องแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ ลูกก็จะเก่งไปเรื่อยๆ ประตูตู้เย็นนะครับ อันนี้ก็ถูกเปิดตลอด เปลืองไฟมาก ค่าไฟขึ้นพุบพับ ลูกสาว ก็วิธีแก้ก็เอาขวดน้ำมา กันไว้ ฟาริดาก็ดึงออก เปิดต่ออีก กันได้อยู่ 2-3 วันครับ หลังจากนั้นก็ต้องเอามา 2 แพ็ค ตอนนี้ก็ยัง 2 แพ็คก็ฟาริดาก็จะดึงแพ็คแรกออกปุ๊บแล้วก็แพ็คที่ 2 ก็ยันไว้ก็เปิดไม่ได้ แต่ก็มีบางช่วงที่ว่าดึงออก 2 แพ็คเลยก็มี แต่ก็ต้องค่อยๆค่อยๆไปเพราะผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมากันแล้วเหมือนกันพอรับเปิดเองก็ต้องเอาน้ำออกตลอด ตรงนี้ก็ เป็นปัญหาหน่อยนึงแต่ก็กันลูกได้ระดับหนึ่งครับ เอาขวดน้ำมาวางกั้น ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องกวาดบ้านให้บ่อยๆนะครับ ดูไอ้พวกสิ่งเล็กๆน็อต ยางมัดผมหรืออะไรต่างๆนะครับ ลูกเขาก็จะแบบ จับมาหยิบเข้าปาก มีอยู่ครั้งหนึ่งหยิบยางมัดผมเข้าปากก็ต้องล้วงเอาออกกลัวเขาจะกลืนอันตรายอาจจะเกิดขึ้นกับเขาได้ครับ ก็ บ้านตามพื้นตามอะไรก็ต้องคอยกวาดอยู่ตลอด เพราะว่า เขาจะลื้อทุกอย่างลื้อออกมาแล้วก็เล่นตามประสาเด็กนะครับ ก็ต้องคอยดูคอยหมั่นดูแลนะครับ จองขึ้นบันได เป็นไง ต้องให้ป๋าอุ้มลงมา มันอันตรายห้ามขึ้นรู้ไหมคะ เราก็ขึ้นไม่ได้นะ ถ้าไม่มีป๋าห้ามขึ้นรู้ไหม ไม่งั้นป๋าต้องทำประตูกันแล้วนะ
อ้าว แปะสิลูกทำไมไม่แปะล่ะ
ฝีมือใครครับเนี่ยฝีมือใคร เออ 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 ให้ป๋าได้รอดไปเถอะให้ป๋าได้โตเขาลูก ไม่เอานะไม่โดดนะ ไม่โดด แปะมาเต็มได้แปะมาที่หัวเนี่ย <laughs> คนละอัน อ้าวไม่ติดเหรอ
นี่อยู่บนผม
โอ้ นึกว่าติด เออ <laughs>